อันนี้ทำอะไรคะ
ทำสปาเกตตี้เบคอน สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอน
อ๋อ อันนี้คือกระเทียมเหรอ
เริ่มจาก กระเทียม
เราใช้กระเทียมอะไรอ่ะกระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีน
กระเทียมจีนเพราะว่ามันแกะง่ายกว่าแต่อันจริงอันนี้ก็แกะยากเพราะว่า
อ๋อเหตุผลคือ
เออ
ลูกมันเล็กเนาะ
เออมันไม่เชิงเล็กมันเป็นไซส์กลางถ้าเป็นไซส์ใหญ่อ่ะจะแกะง่ายคือแค่กดออกมามันก็
อืม พริกแห้งนะคะ
ใช่พริกแห้ง
พริกแห้งอันนี้ตะอะไรทำอะไรอ่ะหั่นเหรอหั่นค่ะ
หั่น อันนี้รู้สึกแม่เองจะเป็นคนคั่วเองปะ
ใช่
เขาบอกเป็นพริกขี้หนู
อะไรของเขาไม่รู้ว่า
แต่เผ็ดมาก
เผ็ดเผ็ดเผ็ดชอบเพราะเราเคยซื้ออันที่แมคโครมาไม่เผ็ดเลย แต่เราซื้อผิดแหละเราซื้อไม่รู้
ชี้ฟ้าหรือพริกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แต่อันเนี้ยเผ็ดเผ็ดเลยอะ
อืม แม่เขาชอบคั่วพริก
ไม่ต้องกำลังทำแบบเพราะว่ามันเป็น เศษๆนะเอาไว้กิน
อืม
เศษเหล็ก
แล้วนี้เหรอเนื้อ
เศษเหล็กคืออะไร
อ๋อ
อันนี้เป็นเบคอน
อันนี้เบคอนค่ะ
เบคอนเหรอคะ
ค่ะเมนูนี้ชิต้าทานได้ไหม
เผ็ดลูก
ได้ไหมหนูว่าหนูทานได้ไหม
ต้องก่อนนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียมะนาว
อืม
เพราะว่าพระเจ้าจะใส่ทำว่าเพราะว่ามัน
ระวังมีดระวังมีดพี่ชี
มาตอนนี้มันมีนี่
ใช่คุณพ่อหั่นอยู่ระวังก่อน นี่หั่นเบคอนเบคอนทั้งห่อเลยเหรอ
ห่อเลย
กี่กรัมอ่ะ
ใช่เพราะว่า
150 กรัม
มันจะได้สลับ
150 กรัมอันนี้เราซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่งปะ
กันไงถ้า นี่ไงเราคือ
ใช่แต่ปกติเรากิน200กรัม
แล้วมันก็ได้
อ๋อเหรอ
แม่
ค่ะลูก
ให้ต้องใช้กระ
จะช่วยเหรอคุณจะช่วยเหรอคุณชนี
ด้วย
ก่อนอื่นเราต้อง
<laughs> เดี๋ยวคุณพ่อทำอะไรต่อคะอยากอยู่ตรงนี้เหรอ ฮะจิ๋ว ค่ะ
เอาเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วมันหนืดเนี่ย
ทอดนานไหมคะ
นานไหมคะ
จนกว่ามันจะเกรียม
แม่
เขาเรียกว่าอะไรกรอบๆเปลี่ยน texture
ให้หนูพูดจบก่อน
ว่าไงคะ
ให้หนูพูดจบก่อนค่ะ
หนูพูดกับคุณพ่อ
คุณพ่อ แล้วตอนนี้คุณพ่อตักเอาเองเลยเหรอ
ใช่ผัดเอง ผัด
เพื่อเราจะทานแล้วเหรอ
เอาไว้โรยอะ
เอาไว้โรยทั้งสองอันใช่ไหมคะ
ใช่ คือ
ไม่ต้องผัดลงไป
ผัดลงไปมันก็จะเละ
อืม
วัตถุประสงค์ที่เราทอดให้กรอบก็จะเสียเปล่า
ว้าว ให้เดือด อันนี้เป็นซุปกระดูกหมูที่คุณยายเตรียมไว้ ทำบะหมี่ให้ชีตา เราก็เลยได้อานิสงส์ น้ำหวานมากเลย ผู้ช่วยน่ารักจังเลยวันเนี้ย ฮะ
เพราะ
ทำไมผู้ช่วยน่ารักขนาดเนี้ย
ว่าอันนี้มันจะได้เกี่ยวกับเครื่องปรุงเพราะว่ามันจะได้หยดลงมัน
ตับร้อนถ่ายไม่ได้
ใช้น้ำมันที่เรา
อันนี้คือน้ำมันมะกอกเหรอ
น้ำมันมะกอกผสมน้ำมันหมูเมื่อกี้ที่เราทอดน้ำมันเบคอนเมื่อกี้เอามาทอด
อ๋อน้ำมันเบคอน เอามาผัด
เอามาเจียวกระเทียมกับพริก
เจียวกระเทียมกับพริกนะคะ
แต่ต้องดูดีๆว่าไม่ให้มันเกรียมเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวพอเราตักขึ้นมามันก็จะคลุกตัวเองต่อ
ค่ะ โอเค
ก็เอาประมาณนี้
ค่ะ
มันยังคลุกตัวเองให้กรอบต่อ
กรอบไหมกระเทียม อันนี้กระเทียมกรอบไหม
กรอบรอแป๊บหนึ่งมันจะ
แต่ว่าเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยใช่ป่ะคะ คือเป็นกระเทียมกับพริกอย่างเดียวเลย
ใช่เดี๋ยวเรา
ไม่ต้องใส่อะไรเลยถูกไหม
ไม่ต้องใส่อะไร รอเลย
อันนี้ก็คือปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
เราเอาออก
ปล่อยในกระทะนะ ตอนแรกอะ
ใช่ ให้มันคลุกตัวมันเองก่อนที่เราจะทำให้มันกรอบ
เข้าใจ
แน่นอนว่า
อ้าวเอ็มนึกว่าเสร็จแล้ว
ไว้ปรุงรสมันนะ
ค่ะ
พริกไทยดำ
อะไรบ้างคะพริกไทยดำ
พริกไทยดำก็แล้วแต่ชอบจะเยอะแค่ไหน ไป
ขอบ
พาสเล่ พาสเล่
นี่คือกะเอาเองตามชอบเลยใช่ปะ
ใช่เพราะเป็นคนชอบหนักๆ ออริกาโน่
ออริกาโน่ นี้เราซื้อเพราะเราชอบขวด
ใบชามสักหน่อย
มันก็เจ๋งนะ
ไม่รู้มีประโยชน์หรือเปล่าดมไปดมมาก็กลิ่นคล้ายๆกันหมดอ่ะ
แต่พอใส่แล้วมันก็หอมทั้งหมดอะ
โรสแมรี่ไม่ได้ใส่เพราะมันมีเส้นๆเยอะ
แต่เอ็มว่ามันก็หอมดีนะ
มันจะเคี้ยวลำบาก
จ้ะ
หรือจะใส่ก็ได้อะให้ใส่ถ้าอยากใส่นะ
แล้วแต่พอเลยขอบใจ
ใส่ไปนิดนึงไม่เยอะ เพราะว่ามันผัดมาแล้วเดี๋ยวมันเคี้ยวยาก
อันเนี้ยเส้นโปรดเส้นโปรดคุณใช่ไหมคุณชอบมากเลยอ่ะ
แองเคนี่ ไม่เชิงไม่ถึงว่า
ไม่เชื่ออะไรคือเห็นเดี๋ยวนี้ก็ใช้ตลอด
แองชินี่เนี่ยตอนแรกเราใช้เบอร์3
อ่ะ
แต่ว่าเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น ตัว
ตัวนี้
พรีเมียมซึ่งมันจะ
ค่ะ
ถามว่าที่ชอบมากมันไม่ได้เกี่ยวกับต้องเป็นยี่ห้อนี้แต่ว่าเกี่ยวกับที่ว่า
ชอบความพรีเมียมของมัน
มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบพรีเมียมเนี่ยมันจะ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
texture เห็นไหมมันจะมีเหมือนผงแป้งเป็นพวกผง semolina อยู่
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเรา ลวกมามันจะเป็นอีกมันจะหนึบกว่า
จ้ะ
ยี่ห้อ
กดลงไป
ค่อยๆกดแต่ถ้าร้อนก็ต้องใช้ถุงมือ
อืม
ซึ่งมันร้อน
เออ แล้วคนนี้ไม่ร้อนเหรอ
ร้อน
แล้วทำไมคนนี้ไม่ใช้ถุงมือล่ะคะ
ไม่รู้อยู่ไหน กดอย่างเงี้ย
อืม
มันจะค่อยๆลงไปเรื่อยๆใจต้องใจเย็นหน่อย
อ่าเขาก็จะต้องใจเย็น ไปประมาณ7 นาที
ใช่ทำดูหน่อย ไม่ให้มัน al dente คือ
ปิดไฟเลย
ใช่แล้วเราก็ต้องความยากแล้ว ถ่ายเทเนี่ยออกมา ซึ่ง ใช้ตะเกียบ มันง่ายกว่า
จริงๆมันมีที่ตักสปาเกตตี้นะ
ไม่น่าจะ
เตาแก๊ส
กดร้อนเลย
ค่ะ แล้วค่ะ
นะน้ำมันของเบคอนน้ำมันกระเทียมพริกมันจะ ก็คือรสชาติของไอ้เบคอนน่ะ
ค่ะ
มันมาอยู่ในนี้หมดแล้ว รสชาติของกระเทียมพริกก็อยู่ในนี้หมดแล้ว
อืม
แล้วก็น้ำมัน มะกอกด้วยส่วนไอ้นี่เอาไปแค่เคี้ยวพอรสชาติมันรวมในนี้หมดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอานี่น้ำซุป หนึ่ง เติมเกลือไปหน่อยนึง เห็นไหม โอเค เอ็มเป็นคนชอบกินเยอะมากแต่ว่า
เอ็มไม่ชอบ
มันแพง
ไม่ใช่เอ็มไม่ชอบเยอะเกิน
เสร็จเอาชีสลง หก ถ้ามาทอด
ยอด
ทุบก่อน
คลุกไปเลยเหรอ
ทุบเลย
อันนี้ไม่ต้องเอาเอ็มเข้าใจว่า อันนี้เข้าใจจริงๆว่าเอาไปผัด
ไม่ผัด
เออ
แล้วมันก็จะละลายเป็นครีม
อ่า ว้า
ถ้าเราอยากได้ชีสเพิ่มก็ค่อยมาใส่ในจาน
ค่ะ